ชมูล จ้า ดูนะงามโชคเห็นคนอื่นมาแล้ว ไปเลยตา หน้าเดิมนู้นนะ อ๋อ เออหือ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 คึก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  คึกแต่เช้าคึกคักคึกคัก พี่งามคึกคักแต่เช้าเลยนะคะ ไม่โยงกินหญ้านะคะเล่นคึก นะคะ จะปีนคะนาไปหาพ่อแล้ว เออ เออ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  คือหมูจังเลยนี่เด็กคนนี้เนี่ย อะ คึกคักจังเลย คึกขนองนะ อะไรลูก ฟ้องอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฟ้องจังฟ้องจัง <laughs> รีบเอาหูตัวเอง นิ่งแล้วค่ะตอนนี้ ไอ้ยะ เดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อนเด้อ เอองาม เอาแล้วค่ะเอาแล้ว เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทะเลาะกับเชือกแล้วตัวนี้เออเออเออ โอ้ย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 เออเออเออ โอ้ยติดงวงติดงวงติดงวงแล้วเชือกติดงวงแล้วเออเอาดึงขึ้นอีกเออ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 เก่งเก่งเก่งเออ เออเออ โอ้ดึงออกมาทางนี้เออ เออ เออโอ้เก่ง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  เก่งแท้พี่งาม แม่ไปบ้านแล้วเด้อ ไปแล้ว กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนเด้ออยู่นี่นะ ไปแล้ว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 ไปบ้านก่อน เอาไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน มาใครจะไปด้วยมา มา ไปด้วยไหม เอ้ยเออเออไปด้วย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 มา มามามา อันรู้มั้ง อันตะชานะไปเคลที่อเลสัตขี กระทะปัญญา โอ้ยโอ้ยโอ้พี่งามบอกว่าหนูไปด้วยหนูไปกับแม่ด้วยได้ไหม เอ้ยป้าป้ามาเด้อมาเด้อใครจะไปงั้นมา มามามา มา มาเด้อใครจะไปบ้านกับแม่มาเด้อ ยังหวงเล่นอยู่นะคะงามโชคของเรา เอ้ย ปกตินี้เขาจะตีลังกาแล้วนะวันนี้ยังไม่เห็นมีช็อตเด็ดตีลังกาเลยนะคะ แค่แบบมีเสียงขี้โม้เบาๆนะคะ ไปบ้านดีกว่า ไปบ้านแล้วนะพี่งาม ไปค่ะคิดถึง โอ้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  ทะเลาะกับถุงอีกแล้ว เฮ้ยนะ เอาโชคเฟี้ยวฟ้าว เล่นเล่นเหนื่อยก็กินนะ กินแล้วตอนนี้เริ่มหยิบจับกินทีละนิดแล้วนะคะ มาเด้อ มางามามา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชคบักลา Family